สมัชชาปกป้องประชาธิปไตยชวนประชาชนที่ถูกละเมิดสิทธิ์แจ้งความเอาผิดนายสุเทพเทือกสุบรรณและผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งที่ขัดขวางการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาค่ะ นี่เป็นแบบฟอร์มสำหรับการร้องทุกข์กล่าวโทษนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์และผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่สมัชชาปกป้องประชาธิปไตยเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งช่วยกันปกป้องสิทธิของตัวเองป้องปรามไม่ให้ม็อบประชาธิปัตย์ทำผิดด้วยการชวนกันขึ้นสถานีตำรวจเพื่อแจ้งความกล่าวโทษผู้ที่ละเมิดสิทธิ์โดยได้จัดทำแบบฟอร์มร้องทุกข์กล่าวโทษให้ประชาชนที่ถูกละเมิดสิทธิ์เลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมสำหรับใช้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในท้องที่ ประกอบไปด้วยแบบฟอร์มเพื่อดำเนินคดีกับนายสุเทพและผู้ขัดขวางการลงคะแนนเลือกตั้ง และแบบฟอร์มสำหรับการดำเนินคดีกับผู้อำนวยการและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้ง สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ใน Facebook ของสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยหรือสปป.โดยในส่วนรายละเอียดพฤติกรรมการละเมิดสิทธิ์สามารถแก้ไขได้หากกรณีที่ประสบมาไม่ตรงกับที่มีอยู่ในแบบฟอร์ม ทั้งนี้ Facebook ของสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยซึ่งเป็นการรวมตัวกันของคณาจารย์ฝ่ายประชาธิปไตยก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยปัจจุบันนี้มีผู้เข้าไปกดไลค์กว่า แปดแสน คนแล้ว